วัสดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทีรักข,ข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนฐานภาคค่ะคุณผู้ชมครับปัญหาอุทกภัยนั้นได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างให้กับประเทศไทยในทุกๆภาคนะครับกองทัพบกนั้นมีความห่วหงใยต่อความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจึงได้เร่งระดมสัมภาระกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นยุทธป,ปกรณ์กำลังพลหรือเครื่องมือช่างในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาะชนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมภารกิจกันครับเชิญชมค่ะ จากสถานการณ์พายุดีเพรสชันโนรูที่ได้พัดเข้าถล่มประเทศไทยส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกหรือแม้แต่กรุงเทพมหานครทำให้มีฝนตกหนัก พี่น้องประชาชนต้องประสบความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติที่มีความรุนแรงและสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างกองทัพบกจึงได้ผนึกกำลังลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะระดมทุกสพัพพะกำลังที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกำลังพลยุโทโธปกรณ์เครื่องมือช่างช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อให้เกิดความปลอดภยัยลดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินและพร้อมที่จะดูแลจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ หน่วยทหารทั่วประเทศได้เข้าช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยอย่างเต็มที่พร้อมเฝ้าระวังอิทธิพลของพายุ ที่อาจส่งผลให้เกิดฝนกระหน่ำตกซ้ำมาอีกส่วนกเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาที่เดือดร้อนจากอุทกภัยหน่วยทหารทุกพื้นที่เข้าดูแลช่วยเหลือตามแนวทางที่กองทัพบ,บกเคยดําเนินการมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนเกิดอุทกภัยหรือการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ถูกน้ําท่วมเพื่อลดความเสียหายรวมทั้งเปิดค่ายตักข้าวช่วยชาวนาโดยใช้พื้นที่ว่างอางคารโรงรถ ถนนในค่ายทหารเป็นพื้นที่ตากข้าวลดวความชื้นรักษาคุณภาพข้าวให้กับเกษตรกรครับกองทบกเรื่องมือกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนในการเก็บขยะสิ่งปฏิกูลและวัชพืชเพื่อเปิดทางน้ําไหลป้องกันน้ําท่วมกรุงเทพมหานครและเพื่อไม่ให้วัชพืชไหลลงสู่แม่น้ําเจ้าพระยา กรอกกระสอบทรายช่วยขนย้ายสิ่งของไปยังพื้นที่ปลอดภัยอำนวยความสะดวกในการจราจรการจัดรถบริการประชาชนสนับสนุนการขนส่งเพิ่มเติมจากการขนส่งสาธารณะค่ะจัดกำลังพลและยานพาหนะประจำเขตที่เป็นพื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพมหานครจำนวน16เขตกรณีเกิดน้ำท่วมจนรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ค่ะกองทัพบ,บก ได้ทุ่มเททั้งกำลังพลและทรัพยากรต่างๆเร่งดำเนินการฟื้นฟูทางปัจจัย4การรักษาทรัพย์สินและสิ่งมีค่าของประชาชนและสัตว์เลี้ยงรวมทั้งสิ่งอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิตหรือเครื่องมือในการประกอบอาชีพให้คงสภาพพร้อมใช้งานหลังน้ำลด เพื่อลดภาระและทำให้ประชาชนกลับมาประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยเร็วอีกทั้งการนำเมล็ดพันธุ์พืชหรือผลผลิตทางการเกษตรในหน่วยทหารไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยและการซ่อมแซมที่พักอาศัยระบบไฟฟ้าระบบประปาครัวเรือนทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆระดมศักยภาพเพื่อการฟื้นฟูตามขีดความสามารถของแต่ละภาคส่วนครับ น้องอาคานอกเหนือจาัดก,การไปช่วยบรรเทาสาธารณาภัยแล้วนะคะผู้บัญชาการฐานบอกค่ะยังจัดก,กําลังคนนะครับประจําทุกๆสํานักง,งานเขตประจําทุกๆส่วนราชการในทุกพื้นที่ที่อาจจะมีภาวะเสี่ยงต่อการน้ําท่วมค่ะครับทิ่ทาการาชานปกป้องประชาชรักษาแผ่นดินพระทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้ผมและพี่ยีนต้องลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ